อยากจะชวนอาจารย์สนทนาถึงบทบาทของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลเอกชาติชายชุณหะวัณ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยกล่าวว่าก่อนพูดเนี่ยเราเป็นนายของคำพูด แต่เมื่อพูดออกไปแล้วคำพูดเป็นนายของเราคำพูดของพลเอกชาติชายสะท้อนอะไรในความเป็นจริงทางการเมืองของไทยฮะ
นายกรัฐมนตรีหลายคนที่ผมเคยทำงานด้วยเนี่ยผมยกให้นายกชาติชายเนี่ยเป็นนายกที่เจนเวทีการเมืองที่สุด เพราะว่าท่านเข้าไปพัวพันกับการเมืองมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิด และตัวท่านเองก็ยังมีอายุน้อยๆในฐานะที่เป็นนายทหารในฐานะที่เคยร่วมการรัฐประหารในฐานะที่เคยเป็นรัฐมนตรีในฐานะที่เคยติดตาม คุณพ่อท่านไปดูโน่นทำนี่เพราะฉะนั้นประสบการณ์ท่านเยอะมาก แล้ว ดูไปว่าท่านน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวเมื่อมาถึงเวลาของท่านเนี่ยที่ท่านเป็นทั้งนักการเมืองเป็นทั้งนักการทูต ไม่ใช่นักการต่างประเทศธรรมดานักการทูตคือออกไปเป็นเอกอัครราชทูตจริงๆแล้วก็ยังจะเป็นนักการทหาร เราเคยมีนายกที่เป็นนักการทูตอาจารย์เสนีท่านก็เป็นทูตมาก่อนแต่ว่าท่านก็ไม่ใช่นักการทหาร แต่ คุณชาติชายนั้นท่านเป็นนักการทูตนักการทหารท่านเป็นนักธุรกิจเพราะท่านก็ทำธุรกิจมาก่อนแล้วมาเป็นนักการเมืองลงเลือกตั้งเพราะฉะนั้นวิทยายุทธของท่านเนี่ยเหลือล้นจริงๆนะครับ ตรงนี้เองอ่ะถ้าหากว่าจะมองว่าเป็นศิลปะที่จะเอามาใช้สนับสนุนการเป็นนายกมันก็เป็น แต่ใครจะไปมองว่านั่นคือเทคนิคหรือวิชามารมันก็อาจจะใช่ก็แล้วแต่จะมองแล้วแต่ว่าท่านจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในสถานการณ์ใดในปัญหาใด คุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ผมเห็นคือความ ความละเอียดรอบคอบ แต่คนเราเนี่ยพอละเอียดรอบคอบแล้วมันก็จะทำอะไรช้าไปหมด ท่านละเอียดรอบคอบโดยไม่ช้าเพราะว่าท่านจะพยายามเตือนให้คนอื่นรอบคอบ และตัวท่านเองนั้นสร้างกระบวนการให้เกิดความรอบคอบเมื่อมาถึงท่านท่านไม่ต้องรอบคอบอะไรมากเพราะกระบวนการมันจะควบคุมดูแลกันเองรอบคอบในที่นี้รอบคอบในการคิด รอบคอบในการพูดและรอบคอบในการทำฉะนั้นวาทะที่คุณภิญโญอ้างขึ้นมาว่า ท่านบอกว่าก่อนพูดคำพูดเป็นนายเราพูดแล้ว นะก่อนพูดเราเป็นนายคำพูดคือเราจะใช้ถ้อยคำใดก็ได้เราจะหลบเราจะหลีกเราจะเลี่ยงจะพูดสั้นพูดยาวก็ยาวก็ได้แต่พอพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดนั้นกลับมาเป็นนายเราเพราะเราเปลี่ยนมันไม่ได้เสียแล้วพอเราไปแก้ไขเขาก็เป็นการตลบตะแลงหรือเล่นลิ้นไปเนี่ยนี่คือการเตือนให้ให้ให้มีความรอบคอบให้มีความสังวรและผมว่าท่านใช้หลักเนี่ยตลอด เวลาที่ท่านจะพูดท่านจะคิดนะฮะเพราะฉะนั้นท่านจะไม่พูดยาวท่านจะพูดสั้น ไม่เหมือนนายกบางคนที่จะพูดยาว ขณะเดียวกันท่านมี character อีกอย่างนึง ก็คือ การที่ ท่านต้องพยายามทำให้คนร่วมงานของท่านเนี่ย มีความสบายใจในการทำงาน ไอ้การที่ท่านเตือนให้รอบคอบมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ท่านแคร์คนร่วมงาน แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ท่าน ไม่ทำให้คนเนี่ยตื่นตระหนกไม่ทำให้คนรู้สึกว่า นี่เป็นสถานการณ์ที่ยุ่งยากลำบากเพราะว่า เมื่อนายบอกว่ามันยากหรือนายบอกว่าลำบากลูกน้องก็จะบอกว่ายากและลำบากสุดท้ายก็จะไม่ได้อะไรเลย เมื่อใดก็ตามที่ท่านนายกชาติชายบอกว่า no problem ผมรู้ว่ามันเกิด problem
ครับ
แต่ท่านต้องพูด เพื่อที่จะปลอบคนอื่นไม่ใช่ปลอบตัวเอง แล้วทุกคนก็จะได้ทำงานไปตามปกติ หลายครั้งที่ท่านบอกว่า no problem หรือท่านให้สัมภาษณ์ว่า no problem ตอนหลังเปลี่ยนเป็น no problem บ้างอะไรบ้างให้มันกูขบขันกันออกไปเนี่ย
ครับ
หันหลังกลับเข้ามาปั๊บปิดประตูห้องท่านก็ลงมืออ้าวมาช่วยกันแก้ปัญหานี่หน่อย
อืม
มีคนย้อนเหมือนกันก็ไหนท่านบอกเมื่อกี้ว่า no problem ท่านก็บอกนั่นแหละคือ problem ละทีนี้แหละ
ฮะ
บัดนี้เราต้องมาจัดการแก้ไขกันสภาพอย่างนี้เองที่เมื่อกี้กลับไปที่ผมเรียนคุณพิญโยว่าจะมองว่าเทคนิคหรือศิลปะก็ใช่แต่จะมองว่าวิชามารก็ใช่บางคนเลยหาท่าน พูดปากกับใจไม่ตรงกัน
ครับ
พูดจากลับกรอกซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่นี่มันเป็นเทคนิคในการบริหารและมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเสียหายและสุดท้ายงานก็สำเร็จไอ้ฝ่ายที่เป็นผู้ปฏิบัติก็ปฏิบัติไป บนพื้นฐานของคำว่าไม่มีปัญหาแต่ฝ่ายนโยบายฝ่ายที่ก็ต้องคิดวิธีการเขาก็รู้ว่าเกิดปัญหาแล้วเขาก็คิดคิดเสร็จแล้วก็ค่อยสอดใส่หรือค่อยๆบอกกล่าวไปยังผู้ปฏิบัติค่อยๆปรับกันไปสุดท้ายมันก็ไปถึงจุดหมายปลายทางเดียวกันได้หลายเรื่องครับ
ครั้ง